อ่าสวัสดีค่ะ ชื่อยูนิฟอินทิราแถลงจิต อายุ สิบสี่ ปีจากจังหวัดมหาสารคามค่ะ จากวันนั้นที่เธอผ่านมา โชคชะตาให้เราเจอกัน และเวลาพัดพาฉันไปไกลจากเธอ ที่ตรงนั้นก็กลายเป็นเขา เข้ามาแทนที่คำว่าเรา ไม่มีแล้วคืนวันที่ฉันได้อยู่ใกล้เธอ แต่ใจฉันมันมีแต่เธอ มีแต่เธอเท่านั้น ในสมองมันมีแต่เธอ แม้ผ่านไปเนิ่นนาน มันจะลบจะลืมยังไง เมื่อไม่มีใครผ่านมาทั้งนั้น ไม่เคยมีใครมาแทนที่เธอในใจฉัน ภาพจำยังชัดเจน เหมือนเดิมทุกอย่าง ภาพเธอยังชัดเจน เหมือนเดิมไม่ต่าง แต่ภาพของฉันในใจเธอ ที่มีภาพเขาเข้ามาแทน คงแสนเลือนลาง ภาพจำของเรามันคงต่างกัน
แรปแรปได้ไหมครับ แรป
พอได้ค่ะ
อะไรนะ
Pull up in a monster automobile gangster with a bab that came from Sri Lanka. Yeah, man, a changa, color of Willy Wonka. You could be the king, but watch the queen conquer. Yeah ค่ะ
อืม
อะไรคะ
ร้องเพลงเร็วแล้วก็เต้นนะครับ
โอเคค่ะ Let's talk about the dancing. Aha, aha, woo. Really go to the go inter, feel like dancing, feel like a dancing. Go, go on the top to be a superstar, we like dancing. Aha, aha, ooh. Really go to the go inter, feel like dancing, feel like a dancing. Go, go, go on the top to be a superstar, we like dancing. ค่ะ ค่ะ
มีเสน่ห์ กรุ๊ปนี้ไปก่อน เสียงเหมือนไม่ เปียก แนะนำตัวนะคะ
สวัสดีค่ะ ข้าวหอมนางสาวนวพรชัยกุล อายุ สิบห้า ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นม สี่ ค่ะ โรงเรียนสารคามพิทยาคม จังหวัดมหาสารคามค่ะ
นะครับเชิญเลยครับ
จากรู้สึกเดียวดาย และคอยผลักดันฉันให้ เดินไปถึงปลายทางที่หมายฝัน ที่ต้องทำได้ อยากบินไปให้สูงถึงฟากฟ้าที่เคยเฝ้ามอง กว่าจะบินไปให้ถึงฉันตั้งตาที่จะไม่ท้อ เพื่อได้เริ่มต้นยืนและเดินบนเส้นทาง ที่ฝันที่ไฟคอยรอ ได้ค่ะ Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see where spring, 'cause I don't worry, 'cause anymore. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ <coughs> ร้องเพลงแจ๊สอย่างนี้ได้แสดงว่าต้องเล่นดนตรีได้ใช่ไหมครับ
อ่า เล่นเปียโนค่ะ
อ๋อครับ อืม
โอเคค่ะ อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกัน อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอ รักฉัน อยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมาย ฉันจะร้องจะร้องให้ดังๆก็ฉันมันดีใจที่เธอมาบอกกันอยากจะตะโกนมันออกไป ค่ะ
ครับ อืมร้องดีร้องดี
ขอบคุณค่ะ
แรปเปอร์ได้ไหมแรปได้ไหม
เปียโนเล่นได้แบบว่านิดหน่อยค่ะเรียนนานแล้วค่ะแล้วก็แรป
เอาลองแรปดู
ได้ค่ะ นี่ชิดจับไหนอยดิจับไหนอยดีนางฟ้ามาชิดจับไหนอยดีอู้จับให้ห่าอีกนิดบางแค่ไหนเอากลับไปคิดอู้จะนึกชอบมาบูลลี่เป็นเด็กบ้านนอกแล้วไงคะ ค่ะ
คือถ้าคือคือคือถ้าร้องได้แบบ standard อย่างนี้ก็เขาก็ต้องแรปได้อยู่แล้วครับใช่ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ทีนี้อยากถามหน่อย เอ่อ ที่อยากเป็นศิลปิน ความฝัน แล้วก็ให้พูดถึง หน่อยว่าเพราะอะไร
ศิลปินสำหรับหนูนะคะคือตอนนี้ค่ะหนูไม่ได้มีความฝันอย่างอื่นตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะก็คือฝันว่าอยากเป็นศิลปินเป็นนักร้องชอบดนตรีชอบการแสดงเรียนบัลเล่ต์ตั้งแต่เด็กๆโตขึ้นมาแม่ก็ให้ไปเรียนพวกศิลปะทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็ด้านอื่นๆไม่ได้สักอย่างเลยค่ะ
อ๋อคือมาทางด้านนี้โดย
ใช่ค่ะ
โดยตรง แล้วเราไม่กลัวเหรอว่าถ้าถ้าในอนาคตถ้า ศิลปินมันไม่สามารถหาเงินให้เราได้มาก อาจจะต้อง ทำใจไว้หน่อยแต่คิดอาจจะว่า
ค่ะ
เงินกับ <coughs> ความอุดมการณ์ นะอาจจะแบบต้องต้องต้องแลกสิ่งใดสิ่งหนึ่งยอมได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อโอเคครับผม
ขอบคุณค่ะ
ศิลปินเต็มตัว
อันนี้ดีจังเลย คือเป็นคนเดียวที่ ของ ร้องเล่นเต้น performance ใดๆ แค่เอาไปที่อ้าวสวัสดีค่ะลูก
เขาร้องเพลงเขาร้องเพลงแจ๊สอะไรนะก็เห็นบอก
แนะนำตัวได้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุวิศราแสงฉายา ชื่อเล่นชื่อว่าไอซ์อายุ สิบสอง ปี มาจากจังหวัดมหาสารคามค่ะ ค่ะ เอาไว้
ตรงนี้ก็ได้มาเลย
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเชิญเลยครับ
Yes, I do. I believe that one day I will be but I was right there, right next to you. And it's hard that they just seem so dark, the moon and the stars, and nothing without you, your touch, your skin. Where do I begin? The words and explain the way I'm missing you. Tonight, this emptiness, this hole that I'm inside, these tears that tell that story. You told me not to cry when you were gone.
But the feeling's overwhelming is much too strong. Can I lay by your side next to you? You and make sure you're alright. I'll take care of you and don't want to be if I can be with you tonight.
อยากดูเพลงร้องเพลงเร็วแล้วก็เต้นด้วยนะ
เออค่ะ นี่ชิเถิบหน่อยดิเถิบหน่อยดินางฟ้ามาชิเถิบหน่อยดิอุทำไม่ห่างอีกนิดฟันแค่ไหนเอากลับไปคิดอุทำไมต้องชอบมาบูลลี่เป็นเด็กบ้านนอกแล้วไงคะยี่หนึ่งให้โป้งหรือเจอนี่น้องๆหนูๆดูไว้ซะค่ะ
ดี
อยากเป็นค่ะอยากเป็นมากๆเลยค่ะตั้งแต่ตอนเด็กมีความฝันว่าอยากเป็นศิลปินมากค่ะชอบการร้องแล้วก็การเต้นมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
เคยผ่านเวทีประกวดร้องเพลงมาบ้างไหม
อ๋อเคยค่ะเป็นแบบว่าประกวดที่โรงเรียนนะคะ
อ๋อแต่ว่าไม่เคยประกวดเต้นใช่ไหมครับเพิ่งเคยในรายการนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะเอ่อร้องเพลงหนูก็ได้ไปเรียนพิเศษค่ะคุณแม่ก็ให้ไปเรียนค่ะส่วนเต้นก็ได้ไปเรียนเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ